แทแท ห้องนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้ง มีแอร์ด้วย ห้องนั่งเล่นก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ตรงนี้มีโซฟา คุณปุ๊กลองมานั่งโซฟาสิครับ นี่คือโซฟาใหญ่อยู่นะครับ นี่ นั่งได้ประมาณกี่คนครับคุณปุ๊ก
สามคนค่ะ
มันเป็นโซฟาหนังปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโซฟาหนังอย่างดีเลยสีน้ำตาลนะครับ
มันเป็นโซฟา
แล้วก็ห้องนี้ครับ หกพันห้าร้อย นะ แต่ว่าดูทีวีค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่นะ โตชิบ้า สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะ สี่สิบห้า แหละ ไปดูห้องครัวกันดีกว่า ห้องครัวก็คือแบบนี้ มีโต๊ะให้ทานข้าวตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มุมของตู้เย็น เพิ่งเห็นห้องนี้ที่ให้ตู้เย็นใหญ่นะ ถูกไหม ปกติเนี่ยคือจะเป็นประมาณ ครึ่งตัว แต่ว่าห้องนี้ให้ตู้เย็นใหญ่นะครับ แล้วก็ เจ้าของคือดูแลดีนะครับ โดยที่เขา ติดวอลเปเปอร์หมดเลยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลนะ ดูแลง่าย ถ้าเกิดติดวอลเปเปอร์เนี่ย มันก็จะทำให้ห้องมันดูแบบ keep ไว้อะใหม่ตลอด แล้วก็ดู นี่แม่บ้านมาทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ใหม่สะอาดสดใสสุดๆ <laughs> นิดหนึ่ง แล้วก็ห้องเนี้ยพิเศษก็คือว่า มันไม่ติดกับใครนะ อืม มีเครื่องซักผ้าด้วย ข้างนอกก็จะ มีหญ้าเทียมปูให้จ้า แล้วก็นี่ห้องที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าห้อง one bed ข้อดีก็คือว่ายังไงคุณปุ๊ก มันจะกั้นด้วย ด้วยพวกกระจก เห็นแอร์ไหม
เป็นส่วนตัว
ตรงนี้มีแอร์สองใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง พอเราเข้าห้องนอนนี่ เข้าปุ๊บ ปิดจ้ะ แอร์ ไม่ออก ข้อดีนะ นี่คือเทคนิคการประหยัดไฟในคอนโด หรือว่าพวกหอพัก เขาทำแบบนี้กันนะครับ ห้องที่มันเป็นลักษณะห้อง one bed ปิดจ้ะ แบบนี้ก็จะโอเค ส่วนถ้าตรงนี้นะครับ เราอยากเย็นใช่ไหม เราก็อาจจะปิดตรงนี้แหละ แล้วก็ปล่อยจอยตรงนี้ ปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยตรงนี้ ความเย็นก็ไม่ไปไหน ค่าไฟก็ไม่เปลืองนะครับ ตรงนี้ก็ใส่พวกชั้นจะเป็นนักศึกษาก็จะเก็บพวกแฟ้มอะไรต่างๆก็ได้นะ แล้วก็มุมทำการบ้านตรงนี้ผมว่าซื้อ โต๊ะญี่ปุ่น นะครับ โต๊ะญี่ปุ่นหนึ่งโต๊ะ มาแล้วก็ทั้งทำการบ้านตรงนี้ ทำงานอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กวาง หรือว่าจะเอามุมตรงนั้นแทนก็ได้ ที่มันเป็นมุมทาแป้งแต่งหน้าเนาะ เตียงเนี่ยสองคนได้ไหมปุ๊ก ได้นะครับ เพราะว่าดูแล้วมัน ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ กี่ฟุตนะ ห้าฟุตนะครับ แล้วก็แถมไฟ น่ารักน่ารักเก๋ๆ ออกแนว loft นะ ผมรู้สึกว่าพอเข้าห้องเนี้ยมันรู้สึก เงียบปะ รู้สึกรู้สึกถึงความเงียบอะแล้วก็เสียงมัน มันอยู่ในเนี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบ private ส่วนตัว มีเพื่อนสองคนสมมุตินะ ว่าเราเช่าหอด้วยกันใช่ปะ
อืม
คนนี้อยู่เนี่ย อีกคนอะนั่งทำการบ้านอยู่นู่น นั่งดูทีวี นั่งดู Netflix ก็ไม่ได้รบกวนมาก เพราะว่าถ้าอยู่นี่ปิดไฟจ้ะ นอนจ้ะ นอนจ้ะ อยู่ในนี้ ส่วนอีกคนเธอจะยันว่างก็เรื่องของเธอนะครับ ประมาณนี้ห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณปุ๊ก
หกพันห้าค่ะ
หกพันห้าเคนซิงตันอยู่ที่ไหนครับ
เคนซิงตันศรีราชาอยู่ตรงข้ามกับมอเกษตรค่ะ
อุ้ยพูดเป็น pattern เชียวเหมือนขายเลย <laughs> จะบอกว่าห้องนี้ออกหรือยัง
จำไว้ อะไรนะห้องนี้
ห้องนี้ออก ออก
ติดจองแล้วก็พร้อมทำสัญญาวันนี้แล้วค่ะทุกคน
คือวันนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรามาทำสัญญาละ ก็คือน้องพร้อมจะเข้าห้อง คือมาเล่าให้ฟังเลย อีกปีหนึ่งเออมาเช็คห้อง
เช็คห้องให้น้องแหละวันนี้อืม
อีกปีหนึ่งอ่ะ ถ้าสมมติว่าห้องนี้ยังยังผู้เช่าเขาไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คแล้วก็อยู่กันได้อีกนะครับ อันนี้บรรยากาศ วันนี้เตรียมสัญญามาพร้อมนะครับ สัญญาก็สองชุดนะ เราทำสัญญามาเรียบร้อย วันนี้ประมาณเกือบสองทุ่มนะครับอ้าวมาเล่าให้ฟังหน่อยคุณปุ๊ก มาเตรียมแบบนี้เตรียมอะไรบ้างอ่ะ อย่างวันเนี้ยดิวอะไรมาบ้างแล้วก่อนก่อนที่จะเข้าห้อง
ก็ โอ้โห ทั้งวันวันนี้คือเตรียมทุกอย่างคือคุยกับตั้งแต่นิติรปภ
<laughs> อืม อืม อือฮึ
ช่างเอยอะไรเอยแม่วงแม่บ้านเอยทุกอย่างค่ะทางเราจัดการให้หมดแล้ว
อันนี้ก็คืองาน นี่คืองานของเรา
ใช่
คือเคลียร์ทุกอย่างที่มันอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกสำหรับที่เป็นเจ้าของห้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
และสำหรับที่เป็นผู้เช่า
ใช่
ก็เลยทำให้มัน
ดูแลประดุจดังห้องตัวเอง
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนชอบห้องชอบบ้านชอบแต่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ ค่ะ
เคลียร์ทุกอย่าง วันนี้นิติกลับแล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่า
ก่อนกลับก็ได้คุยกับนิติแจ้งนิติเรียบร้อยว่าจะมีน้องเออย้ายเข้าช่วงเวลานี้นะ
ใช่
ค่ะก่อนที่จะย้ายเข้าถ้าเป็นช่วงแบบกลางคืนอย่างเงี้ยเราต้องแจ้งทางนิติก่อนเนาะ
อือฮึตอนนี้มันสองทุ่มไงปกติเราย้ายเข้าได้ใช่ไหมตอนช่วงประมาณไม่เกินหกโมง
ใช่
แต่นี่คือดีลไว้หมดแล้ว เข้าสองทุ่มเข้าได้ แล้วปภต้องดีลไหม
รปภก็ต้องดีลต้องแจ้ง
ต้องดีลนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขางงว่า เอ๊ะ มาอะไรก็
ทำไมมาเวลานี้มันไม่ใช่เวลาทำการไง
มาอะไรจ๊ะ <laughs> มาอะไรจ๊ะ นิติไม่อยู่ <laughs> อันนี้ไม่ได้นะครับ
<laughs>
ฉะนั้นดีลนิติดีลรปภเรียบร้อย แล้ววันนี้พอน้องมาปุ๊บ สิ่งที่น้องต้องทำมีอะไรบ้างคุณปุ๊ก
สิ่งที่น้องต้องทำอันดับแรกก็ต้องเซ็นสัญญาก่อนเลยค่ะแล้วก็โอนเงินให้กับเจ้าของห้อง
อืม ปกติแล้วเราจะต้องเช็คพวกน้ำไฟ อันนี้นิติไม่อยู่
เราเช็คมาแล้วเรียบร้อยค่ะตั้งแต่วันนั้นเลยวันที่เราแบบมาทำความสะอาดห้อง
อุ๊ย ดูพร้อม ใช่ไหม วันนี้ก็คือเช็คมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่า
ใช่
น้ำไฟมิเตอร์อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วห้องเบื้องต้นมันเช็คหรือยังเอ่ย
มาหมดแล้ว เบื้องต้นเราเช็คไปแล้วค่ะก่อนที่แม่บ้านจะเข้าทำความสะอาดเนาะเราก็มาเช็คห้องว่ามีส่วนไหนที่มันเสียหายไหมมี defect หรือเปล่าเนาะเราก็มาเช็คเบื้องต้นให้กับน้องก่อน
อืม อืม คือห้องปล่อยเช่าต้องบอกว่าถามว่ามันมีจุดที่ defect ไหม มีจุดที่มัน เสียหายไหมมันมีนะครับ มันมีมันต้องมี เพราะว่าห้องมันปล่อยเช่านะไม่ไม่ใช่ห้องเราที่เราอยู่ตลอดแต่ว่า
นี่นี่นี่มาดูนี่
พอมันมีแล้วเราต้องทำไงครับ เราต้อง mark จุด เราจะต้องถ่ายรูปเก็บหลักฐานทุกอย่าง เพื่อให้เป็นธรรมกับคนเช่าแล้วก็ผู้ปล่อยเช่า
อีกแจ็คเก็ตหนึ่งที่สายเอเจนต์ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ค่ะถ่าน
ทำไมฮะ อันเนี้ยใช่ นี่ไง นี่ถ่านรีโมทแอร์ตัวนี้
ไปไหนต้องพกถ่านไปด้วย
เปิดให้ดูสิครับ เปิดให้ดูฮะ
ตั้งแต่
เราจะบอกว่า
จริง เรื่องจริง
ห้องเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือถ่านไม่มี
ไม่มี
แล้วยังไงฮะ เราก็ต้องเคลียร์ให้เจ้าของห้องใช่ไหมครับ
ต้องซื้อสิคะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เรื่องแค่นี้เราจัดการให้ได้ ถ่านเถื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ยังไงคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ไหนอีก
ใส่ไม่เป็นก็
เรามาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ เอาเราเหมือนบล็อกมาเนี่ย แต่ว่าคุยกันสนุกๆนะครับ ไปแล้วจ้ะ
บ๊ายบาย